อาติธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ที่เราสงสัยหรือว่ามีผลสงสัย แต่ถ้าหากว่าได้ฟังธรรมบ่อยๆ ความสงสัยตรงนี้จะหมดลง อย่างที่สี่เมื่อหมดความสงสัยแล้ว ก็จะทำในสิ่งที่สงสัยให้กระจ่าง กระทำให้กระจ่างในสิ่งที่เราเคยสงสัยมาตลอด เราเข้าใจแล้วก็ทำให้จ่างขึ้น เหมือนกับแล้วเราสามารถทำให้สิ่งเหล่านั้นถูกต้องได้ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตในทางที่ผิด เราเข้าใจว่าทำสิ่งชั่วแล้วได้ดี เมื่อเราได้ฟังธรรมเพิ่มขึ้น เมื่อเราได้ฟังธรรมมากขึ้น ทำเราให้เรากระจ่างขึ้น เราละในทางที่ชั่ว เราละในทางที่ดีแล้วเดินในทางที่ถูก จึงจะสามารถทำให้เราดีได้ และก็สามารถทำให้เราเข้าถึงสวรรค์เข้าถึงนิพพานได้ เพราะฉะนั้นการฟังธรรม จึงมีประโยชน์กับเราอย่างยิ่ง วันนี้จึงถือว่าเป็นวันที่เหมาะจึงถือว่าเป็นวันที่สมควร เพราะองค์ประกอบทั้งหมดครบ มีทั้งผู้ให้มีทั้งผู้รับ มีทั้งผู้สอนและก็มีทั้งผู้ฟัง
ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่ง
กัปปติ
เป็นที่พึ่งพิ
อิทิตังปัฏฐิตังตุมหัง
งแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม
ขิปปะเมวัสมิงชันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุ
อำนาจใดๆ ถึงความพินาศ ไม่มีใครอยู่
พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่ง เป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม ธัมโม จะวินาโส ธัมโม หเว รักติ ธัมมาจาริ อำนาจใดๆก็ตามย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เราต่างเกิดมาใช้กรรม จงอยู่ในศีลในธรรม คิดทำแต่กรรมที่ดี ธัมโม จะวินาโส ธัมโมภเว รักติ ธัมมาจาริ ธรรมส่องสว่างสู่ทางสุขสี ธรรมจุนโลกนี้นิรันดร์ ธัมโม จะวินาโส ธัมโมภเว รักติ ธัมมาจาริ
ท่านอาจารย์สอนเวลาเรียน อย่างเงี้ยเขาไม่ดูไม่ฟังเยอะ ให้พูดน้อยๆ นะเฉยช่วยกันผม เราก็ไปสอนมีเวลาน้อย สิ่งที่บอกว่าให้ระวังกาย กับ ใจกายที่เราจะทำไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตต่างๆให้รู้ว่าเนี่ยคือความดี อันนี้คือความ ชั่ว นะสิ่งใดถูกต้องสิ่งใด ไม่ถูกต้อง ถ้าทำไปแล้วผิด ผิดก็มีสองอย่าง อย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณีบา
พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้
หมายถึงอะไร นะ ห้ามฆ่าสัตว์
เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง
กฎหมายของประเทศไทยผิดไหม ไม่ผิด แต่ในทางพระพุทธศาสนา
ว่า ธรรมะ
ผิด
ย่อมชนะ
ชีวิตของใครใครก็รัก
ทุกสิ
จริงไหม่
งเป็นที่พึ่งพ
ชีวิตของใครใครก็รักไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
ิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม
ชีวิตของใคร เรียกว่าชีวิตมีค่า
ธัมโม
เนาะผมบอกว่า
จะวินาโส
คนไทยพี่น้อง
ธัมโมหเว รักติ ธัมมาจาริ อำนาจใดๆก็ตามย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เราต่างเกิดมาใช้กรรม จงอยู่ในศีลในธรรม คิดทำแต่กรรมที่ดี อะธัมโม จาวินาโส ธัมโมหเว รักติ ธัมมาจาริ ธรรมส่องสว่างสู่ทางสุขสี คำจุนโลกนี้นิรั